สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ สวัสดีวันนี้ว่าวันเสาร์ตอนบ่ายๆแล้วนะคะ เอ่อ วันนี้เมนูวันนี้ก็คือปลากระพงนะคะ ทอดน้ำจิ้มสามรสค่ะ อันนี้ทอดเสร็จแล้วนะ ตักให้สักชิ้นสิคะ จะไปชิม
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะ ทอดใหม่ๆนะคะ เราจะไปชิมกันนะคะ อุ๊ย แล้วแล้วก็จะมีน้ำจิ้มสามรสนะคะ ที่ทำไว้แล้วเนี่ยค่ะ ขออนุญาตไปหยิบอุปกรณ์ก่อนนะคะแป๊บนึง มาแล้วค่ะ นี่นะคะปลา ร้อนๆเลยค่ะปลากระพงทอดนะคะ เนี่ยก็เป็นน้ำจิ้มสามรสนะคะ ที่ทำไว้เมื่อเช้านี้
ได้ไปยกเหียงเอามีดหาพาก่อนวางก่อนลูก
นี่ค่ะ ราดเลยนะคะนี่ อุ้ยร้อนๆเลยนี่ โอ้โห ควันท่วมเลยค่ะ ควันขโมงเลย นี่ อืม ร้อนค่ะ ปลากระพงนี่ก็เอามาชุบแป้งนิดนึงนะคะ แล้วก็ทอด ให้มันแบบว่าฟูๆ นุ่มๆ น้ำจิ้มก็ น้ำจิ้มใช้อะไรมั่งนะแม่ มีอะไรมั่งนะ มีน้ำจิ้มไก่เหรอ มีกระเทียม พริกแกง พริก พริกแดง น้ำส้มสายชูนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ทำเป็นน้ำจิ้มสามรสนะคะ โอ้โห เสียงมอเตอร์ไซค์นึกว่าเสียงเรือ อืม อร่อยมากค่ะ อื้อฮือ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงก็ขอตัวไปทานปลากระพงทอดกับน้ำจิ้มสามรสก่อนนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย